สักกระดานไหม
มาดิ วันนี้ เดินรูปอะไรเนี่ย
หน้าควีนกรีกลิฟ
โอ้ไม่เคยเห็นมาก่อน นายคนนี้มองในกระดานหน่อยสิครับ ชื่ออะไรนะครับรูปหล่อ
เหนือ
เรียนอยู่ชั้นอะไรละ
ปสี่
อ่า เล่นหมากรุกเนี่ยมีเป้าหมายอะไร
อยากเป็นทีมชาติ
อ่าไปให้ถึงฝันนะ ทำอะไรเนี่ย
ไล่มาหน้าป้อม เตรียมบุก เอช เจ็ด
อืม เดินดีมีแผนการนะเราอ่ะ ทำอะไร
ป้องกันบิชอปกรีกลิฟ ยึดครอง อี เปิดทางให้ควีน
เปิดทางให้ควีนมาทำอะไรนะ
ขังคิงตัวเอง
ตัวไหนที่ขังคิงตัวเอง อ่าขังยังไงทำให้ดูซิ
ของขวัญจากประเทศ กรีก กรีกลิฟ บิชอปเสียสละ
อ้าวเสียสละอย่างนั้นฉันก็หม่ำจกมกน่ะสิ
ม้าบุกต่อ
ม้าบุกต่อเหรอ ไปกินม้าซะเลย
ควีนบุกตาม
บังซะเลย
กินผ่านเปิดเช็ค
เอาคิงกินนี่ละ
แว้นแว้น
แว้นแว้นเลยนะเป็นเป็นสายแว้นเลยนะ อืม
แว้นแว้นแว้น
อืมแว้นแว้นแว้นหลบซะเลย
checkmate กลางกระดาน
ฮะ กลางกระดานเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหสุดยอดจริงๆเลย เล่นหมากรุกตาเนี้ย มันสอนอะไรพวกเราครับ
ก่อนจะรับของขวัญจากใคร คิดให้ดีก่อน ว่ามันมียาพิษไหม
ว้าว เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าก่อนจะรับของขวัญจากใคร คิดให้ดีก่อน มียาพิษหรือเปล่าใช่ไหมครับ ยอดเยี่ยมมากเลยครับอาจตบมือให้ตัวเองครับสองคน ยอดเยี่ยมมากเลยครับผมวันนี้ตั้งใจเรียนทั้งคู่เลยดีมากครับ